I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can.
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของเว็บไซต์จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย เย้ World Wide Web เป็นบริการหนึ่งในอินเทอร์เน็ตที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เป็นระบบที่ใช้เชื่อมโยงคอมพิวเตอร์เข้าด้วยกัน โดยการใช้โปรโตคอล โดยเรียกการใช้เอกสารผ่านโปรแกรมประเภทนี้เรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์ ผู้ใช้งานสามารถเชื่อมโยงคอมพิวเตอร์จากเครื่องไปสู่เครื่องทั้งในประเทศและนอกประเทศได้อย่างรวดเร็ว ข้อมูลอินเทอร์เน็ตรู้จักกันในรูปแบบของ World Wide Web เว็บไซต์ทั่วไปจะให้บริการต่อผู้ใช้งานฟรี แต่บางเว็บอาจจะคิดค่าสมัครสมาชิกเพื่อดูแลข้อมูลภายในเว็บไซต์นั้น ซึ่งได้แก่ข้อมูลเชิงวิชาการ ข้อมูลตลาดหลักทรัพย์ เป็นต้น ผู้ทำเว็บไซต์มีหลายระดับตั้งแต่เว็บไซต์ส่วนตัวจนถึงเว็บไซต์สำหรับทำธุรกิจต่างๆ การเรียกใช้เว็บไซต์ทั่วไปผู้คนส่วนใหญ่นิยมดูผ่านซอฟต์แวร์ในลักษณะของเว็บไซต์เบราว์เซอร์ การจัดการทำเว็บไซต์ สามารถสร้างเว็บไซต์โดยใช้โปรแกรมที่เหมาะสมกับการออกแบบและการใช้งาน สร้างขึ้นด้วยภาษาคอมพิวเตอร์ เช่น ASP PHP หรือ Java ซึ่งข้อมูลที่อยู่ภายในจะเป็นภาพ ข้อความ เสียง หรือไฟล์วิดีโอต่างๆ ทั้งนี้แล้วแต่ผู้ใช้งานว่าตัวเองจะเลือกใช้ด้วยวิธีไหนเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองและหารายได้มามากที่สุด ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ มีอะไรสามารถเม้นใต้คลิปได้เลยครับ